ปิโตรเคมีไร้วี่แววฟื้นตัว PTTGC เร่งรัดเข็มขัดนำเข้าอีเทนจากสหรัฐ ในปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด อุตสาหกรรมปิโตรเคมี ยังเผชิญปัจจัยเสี่ยงรอบด้านทั้งสงครามการค้าที่ทวีความรุนแรงขึ้นจากนโยบาย ทรัมป์ สองจุดศูนย์ ที่ขยับขึ้นภาษีนำเข้าจากสินค้าทั้งจีน แคนาดา และเม็กซิโก ทำให้จีนเตรียมมาตรการปรับขึ้นภาษีสินค้าสหรัฐ ตอบโต้ส่อฉุดเศรษฐกิจโลกชะลอตัวลง กำลังการผลิตที่ล้นตลาดจากประเทศผู้ผลิตที่มีต้นทุนต่ำในเอเชีย และความขัดแย้งทางภูมิรัฐศาสตร์ ปัจจัยดังกล่าว ล้วนส่งผลกระทบต่อผู้ประกอบการปิโตรเคมีไทยทั้งสิ้น ยิ่งเศรษฐกิจจีนชะลอตัว การส่งออกเม็ดพลาสติกไทยไปจีนนับวันก็ลดลง เนื่องจากโรงงานปิโตรเคมีแห่งใหม่จากจีนทยอยผลิตเชิงพาณิชย์ ยิ่งกดดันทำให้มาจิ้นต่อหน่วยลดลง ส่งผลให้โรงงานปิโตรเคมีที่มีต้นทุนสูง ต้องลดกำลังการผลิตลง และสุดท้ายปิดตัวถาวร ขณะที่บริษัท พี ที ที Global Chemical จำกัดมหาชน หรือ PTTGC แกนนำธุรกิจปิโตรเคมีในกลุ่มปตท ก็ต้องปรับลดกำลังการผลิตในโรงงานต่างๆ ลง เพื่อให้สอดคล้องกับสภาพตลาด รวมทั้งการปิดกิจการเวนคอเร็ก และ พี ที ที อาซาฮี เคมิคอน ทำให้ต้องบันทึกด้วยค่าสินทรัพย์ จนเป็นสาเหตุให้ปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด PTTGC ขาดทุนสุทธิเกือบ สามหมื่น ล้านบาท นายณรงค์ศักดิ์ จิวากานันท์ ประธานเจ้าหน้าที่บริหารบริษัท พี ที ที Global Chemical จำกัดมหาชน กล่าวว่าเป็นเรื่องยากที่จะบอกได้ว่าอุตสาหกรรมปิโตรเคมีจะฟื้นตัวเมื่อใด เพราะมีกำลังการผลิตใหม่ยังออกสู่ตลาดอย่างต่อเนื่อง ทำให้เกิดการแข่งขันราคาอย่างรุนแรง ขณะที่ความต้องการใช้เม็ดพลาสติกเติบโตไม่มากจากเศรษฐกิจโลกที่ชะลอตัว ดังนั้น บริษัทกลยุทธ์เพื่อพลิกผลประกอบการจากขาดทุนให้กลับมามีกำไรอีกครั้งในปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด แผนระยะสั้น บริษัทวางเป้าลดต้นทุนและเพิ่มรายได้ในปีนี้ราว สี่พันห้าร้อย ล้านบาทต่อปี มาจากการปรับลดค่าใช้จ่าย การเพิ่มประสิทธิภาพด้านการสร้างรายได้ และปรับปรุงการดำเนินงานให้มีศักยภาพมากยิ่งขึ้น ส่วนระยะกลางและยาว มีการเพิ่มประสิทธิภาพวัตถุดิบ เพื่อสร้างความมั่นคงด้านวัตถุดิบโอเลฟิน โดยนำเข้าอีเทน สี่แสน ตันต่อปีจากสหรัฐอเมริกา เพื่อป้อนห้าโรงงานโอเลฟินในไทยภายในปี สองพันห้าร้อยเจ็ดสิบสอง หลังประเมินความเสี่ยงจากนโยบายภาครัฐ และปริมาณก๊าซในอ่าวไทยจะลดลง รวมถึงการนำเทคโนโลยีมาใช้ และลดต้นทุนด้านโลจิสติกส์ การพัฒนาผลิตภัณฑ์ใหม่ บริษัทตั้งเป้ามี อีบิทดา สู่ระดับ สามร้อย ล้านเหรียญสหรัฐ หรือกว่า หนึ่งหมื่น ล้านบาท ภายในปี สองพันห้าร้อยเจ็ดสิบสาม ขณะเดียวกันบริษัทก็อยู่ระหว่างพิจารณาการขายสินทรัพย์ในกลุ่ม PTTGC ที่ไม่ใช่ธุรกิจหลัก Core Business นอกเหนือจากการเร่งหาพันธมิตรใหม่ที่ปตท.อยู่ระหว่างการเจรจาเพื่อมาถือหุ้นใน PTTGC ช่วยเสริมความแข็งแกร่งให้มากขึ้น